ตำบลหนองญาติ จังหวัดนครพนม ครับถนนก็สวยงามนะครับผมช่วงนี้ ช่วงตำบลหนองญาติจังหวัดนครพนมนะครับผม ถ้าตรงไปก็ไปอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม หรือว่าไปท่าแร่ก็ได้นะครับ ท่าแร่ก็เป็นตำบล อีกตำบลหนึ่งของจังหวัดสกลนครนะครับผม เขตอำเภอเมืองนั่นแหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ต้องใช้เขตอำเภอเมืองนั่นแหละครับตำบลท่าแร่ ของจังหวัดสกลนครเขานะครับผม นะฮะ ครับแต่คลิปนี้เราเลี้ยวไปทางอำเภอนาแกนะครับผม จังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้ผมก็ออกมาจากตัวเมืองจังหวัดนครพนมสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม อันนี้ก็ตำบลหนองญาตินะครับผม เป็นสามแยกนะครับผมตรงนี้ สามแยกไฟแดงนะครับ ตรงนี้คนก็พลุกพล่านเยอะอยู่นะครับผม ก็มาแจกจ่ายซื้อของกันนะครับผม ร้านค้าก็เยอะแยะนะครับผมแต่แถวนี้ก็ ร้านอาหารร้านอะไรร้านสะดวกซื้อนะครับผมมีหมดครบทุกอย่างนะครับผม ช่วงนี้ อำเภอนาแก57โลนะครับผม ก็คือจากตรงนี้ไปนะครับผม ก็คือจากตัวเมืองนครพนมไปก็ว่าได้นะครับผม ถนนบางมุมอาจ จะไม่เห็นชัดนะครับผมเพราะมันมืดนะครับผมตอนกลางคืนนะครับผมตอนนี้ ครับว่าเป็นว่าแล้วก็ดูไปเรื่อยนะครับผม ว่าก็ว่าแล้วนะครับโก้โก้โก้นะครับผม เลี้ยวซ้ายนี่ก็ไป ปลาน้ำจืดนะครับผม ที่เขียนโลกของปลาแม่น้ำโขงนี่แหละครับเดี๋ยวเข้าไปด้านซ้ายมือของเรานะฮะสถานีท่องเที่ยวของตำบลหนองญาติก็ว่าได้นะครับผม หรือว่าอีกชื่อหนึ่งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดหนองญาตินะครับผม ก็คือเขตตำบลหนองญาติบ้านเรา ตรงนี้แหละครับ ภาคอีสานนะฮะบ้านเรา ก็คือบ้านของผมนะครับ จังหวัดนครพนมนะฮะ ครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผม คลิปหน้าเราพบกันใหม่กับช่องกอล์ฟพาเพลินนะครับผม คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรอำเภออะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ติดตามดูนะครับผมจากช่องกอล์ฟพาเพลินนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย